Talon
Prepare to engage.
We are Talon
อยากรู้มากว่าเสียงใคร
ผมไม่สามารถส่งงานให้เขาได้ต่อไป
ทำไมอ่ะ
ต้องส่งด้วยเสียงนี้
ไปดูกัน
ต่อยหนึ่งหมัดยิงไปอีกหนึ่งนัด
โอ้ ย1 เม็ดถามว่าเข็ดไหมก็บอกเลยว่าไม่เข็ดเหรอไม่เจ็บ
ไม่ร้องเหรอ
ไม่ร้องก็ยิงอีกฮะ
ใครคิดหรืออยากจะเดินไปถามจริงๆคอนเซ็ปต์แต่ละทีม
อะไรฮะ ใครเป็นคนริเริ่มไปแนวทางนี้มากกว่า
นั่นสิ
จำไม่ได้ครับแม้ว่าจะอยู่มาทุกซีซั่นก็ตาม ลิกกี้ยิงเข้าไปลิกกี้ขยี้คน ต้องดูว่าขยี้คนหรือขยี้ป้อม แต่เจอเขาบี้มาก็ลิกกี้ก็เล่นยากนะ เฮ้ยเต๋า
อุ้ย
มาดิเอเลสกับลิกกี้ เอเลสยิงธรรมดาหนักมาก
สเตย์เรสนี่ก็เป็นคนที่ aggressive อยู่แล้วนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร
ชอบเล่นสูงแต่เพื่อนต้องรอดึงคอเสื้อเขาดีๆนะ เผลอไม่ได้ครับเอาเดินขึ้นมาอีกแล้วครับอุ้ยแล้วเต๋าเดินหลบมาด้วยครับว้าวแล้วเขาเห็นแล้วตอนแรกเหมือนจะไม่เห็นดีฟองเดินตามเต๋าอยู่อะ
เป็นระยะ อาจจะแป๊บ
โอ้ยยิงแล้วมันกระสุนหยุดก่อนแสดงว่าโดนอะไรที่มองไม่เห็น
อุ้ย แล้วก็มีเรื่องของพลังแฝงนะครับถ้ายิงแม่นๆอย่างนี้ก็จะเงินดีด้วยครับ
เงินดีเงินดี
อ้าวจิมมี่
ตัวแรกผมว่า Talon ได้ จากประสบการณ์การพากย์กว่า 8,600 ล้านแมตช์
สุดยอด
มีทั้งซาต้า มีทั้งแลสครับทั้งตัวของทาจิมีเอลสุอีก เอาอะไรมาพากย์
ขนลุกตรงคุณพูดนี่แหละ
ใช่ไหม ถ้ามาใกล้ๆขยับเข้ามายิงมีการวางเปิดวาร์ปไว้ อย่าบอกนะยิงแล้วมุดเข้าวาร์ปเฮ้ย มีหวาดเสียวมีหวาดเสียวยิงแม่นซะด้วยเอเลส
แลกกันไปคนละ1 object ก่อนครับ
นึกว่าแบ่งกันรับ buff
เขารับไปแล้วไงตั้งแต่ตอนไทย VR ของเขาแล้ว
เหรอโอ้โหผมเห็นเขาโพสต์โปรโมทแล้วแบบ
สุดยอด
อยากจะไปอยู่ตรงนั้นบ้าง
ดูกันครับว่า บัฟที่ได้มาครับจะมีใครได้ใช้ประโยชน์กันบ้างครับในตัวแรก
บัฟแรกมันแยกยาก
ตับนี้เมื่อเช้าเราก็เล่น
นะครับอาจจะคิดว่ามันนาน ใช่มันนาน
ครับ10 เกมผ่านไปแล้ว
ครับผม เฮ้ยพอบอกว่าตัวแรกจะมาปุ๊บเงียบกริบ ทั้งที่ฝั่งของอีน่าน่าอยากจะเล่นมากกว่านะ
นี่
แต่ดูการรอของเต่าฮะ
ทับ2
เอ็กกี้บอกไม่อยู่ครับใจเย็นอยู่ก็อยู่ไปครับผมไปรีเลือดก่อน กลางมาจะรวบเอ้ยเหมือนจะได้ยินอะไรบางอย่างเห็นเกรเบียลวิ่งมาแปลกๆถ้ารวบได้บอกเลยว่ามีบินแน่ๆและคนรอดก็จะเป็นทาจิคนเดียว
เมื่อวานนี้ทาจิก็เป็นคนเปิดให้แล้วเป็นคนล้มเลยนะ เพื่อสลายเพื่อนๆ
อุ้ย ยิงไม่โดน รอบนี้โดน
โอ้ย 13 13
โอ้โห double 13
สุดยอด ค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของการ creep wave ก่อนนะครับทั้งสองทีม ไม่อยากปะทะครับ
รอเวลาถ้ารอเวลาไปเรื่อยๆแบบนี้ฝั่งของ eArena จะดูได้เปรียบนะ เฮ้ยเรียกหลังป้อม
สูตรนี้เลยครับเขาก็วางอย่างนี้แล้วเล่น
ตัว
tower ครับ
แรกไม่มาแต่ tower แรกมาแล้วจาก Talon
ดักครับมีกันดัก
เฮ้ยเช็คพุ่มเช็คไกลๆ skill Holy Light นี่มันไกลมาก ชื่อ skill เหมือนดอเรียลด้วย Holy Light แต่นี่ไม่มี blink เต่าหายตัวแล้ว เฮ้ยแล้วป้อมกลางมาทันไหมครับแล้วโดนดึงไปครับตัวของดีฟอลเอ็นโดนอยู่ครับแต่ว่าไอ้ปลอโปครับเดินเข้าไปแต่ยังไม่ได้ใช้อันติของทาจิไอ้ป๊อกโป
ยังเคลียร์ได้ครับ รีบหุบกันเข้ามาแบบอย่างเร็วเลยครับ
ไม่ใช้ไปแล้วนี่
เมื่อกี้ เขียวหายไปแล้วครับ ต้องใช้เพื่อ เคลียร์อะไรครับเพราะว่ารัสไม่ได้เป็นตัวละครที่เคลียร์ wave ไหว
เฮ้ยและดีฟอกครับเจอกลางทางตรงนั้นลงเต็มที่แต่กด flicker หลบได้และบินวืดไปแล้ว NTNC เห็นว่าอยู่เยอะก็ไม่กล้าเสี่ยงต่อฮะ
เล่นคล้ายๆจากเกมก่อนหน้านะดูวิธีการวางตำแหน่งนะครับตัวของไอปอตโปก็ได้
ครับ
tower เสร็จปุ๊บไปเล่นเป็น split
ใช่ครับเอามวยไป split ครับไอปรอปโป ทีมของ Talon ที่4คนพุ่ม L ซ้ายนะครับแต่กาเรเบียลยังไม่มีบินเอเซนครับและมาจะรวบใส่ดีฟอโอ้โหแล้วรวบมันลึกมากและกลายเป็นว่าโดนตัวแรกไปก่อนครับฝั่งของ Talon เฮ้ย
แล้วแต่เอ้ยตรงกลางเอาต่อเลยเหรอในกลางสิ
คีเบเกอร์ลงมาครับไอ้ป๊อกโปครับเคลียร์คีปได้ โอ้โดนดึงแบบดึงแล้วดึงอีกอ่ะ ดึงอีกไม่พอผลักด้วย
ครับ
บาสคุงหมูพีครับเต๋าแซด ยัดทุกสิ่งอย่างเลยฮะ
เปิดก่อนการเคลียร์กลางแต่ละครั้งของ Talon นี่มักจะต้องใช้ ulti ใหญ่เลยนะครับ เคลียร์ค่อนข้างยาก
มา
ปาดแรก
สิ่งมุ่นไหล
ข้างบนเอาอีกแล้วครับ
เรียก
วางยัดนี่ครับมากับแวนการ์ด
เหมือนเดิมโอ้โห เสียตัวแรกไม่เป็นไรครับขอ tower เพิ่มก็เป็นทอง เฮ้ยและมาเฮ้ย เอเลสไม่เห็นนะ แต่เห็นรู้สึกว่ามันจะมีคนขยับมาใช้ skill ก่อน ตัวไม่เห็น เฮ้ย ยิงกบยิงกบ อันนี้ยิงคน แล้วคนไม่ธรรมดาด้วยเป็นคนพิเศษ
สุดยอดใส่ไข่หกฟองนี่
เป็นครึ่งเทพครึ่งมนุษย์มาจากเกาะเทอร์มิคิรา
เกาะเซมิสกิล่า
ใช่ชาวอเมซอน นะ
วอเตอร์
ฮะ
วูแมน
yeah เมื่อกี้สั่งลาเต้แก้วซะแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไปเวนั้นได้อย่างไร
น่าจะง่วงแหละ
ขอแบบเก็บ
เข้มเข้มเนี่ยแต่ว่ามีแค่ตัวเดียว7 นาที เข้มเหลือเกิน
ดูเดียวประคองอย่างเดียวเลยครับ Talon เล่นเน้น timing นะครับของตัวเอง
ไอ้ป๊อกโบนี่ออกมาเป็นดาบอึดด้วยนะ ให้ตัวของเอเลสเป็นคนทำ damage ไป นี่เป็น line up แนวหน้าฮะ frontline frontline ตี
9
เม็ดแรกไม่เป็นไรเม็ด2ครับมีเพื่อนมาช่วยรับ
1ตัวท้วนครับ7 นาทีครึ่ง
ใช่อ่ะ
take action น้อยมากครับ
นะถ้าหม่อมอยู่หม่อมจะบอกว่าคุ้นๆเลยเกมแบบเนี้ย
<laughs>
ดึงกันอย่างเงี้ย
คุณว่าไฟเดียว
20 นาทีแน่ๆ
อ๋อ
ตึงๆกันอย่างเงี้ย ยังไงก็เกิน15 นาทีแล้วเรียกขึ้นด้านบนอีกแล้ว ตีป้อมฟรีแล้วก็กลับบ้าน
นั่นไง
แต่รอบนี้ไม่มีใครกันป้อมกลางและเป็นลิกกี้เก็บครับขยี้ป้อมมา
ตีข้างปุ๊บกลางเข้าเลย
ตีข้างกลางเข้าและก็สี่ข้างถลอก
ถลอก การเงินก็ต่างกัน
เฮ้ยมาแล้ว
เอาละครับ
มังกรจุดเปลี่ยนตรงนี้ครับเหมือนจะเลือกไฟสำหรับeArenaครับหมูพีดึงไปเสร็จปุ๊บไอ้ฟอสโฟครับไปเก็บเต๋าได้และข้างหลังเข้ามาเอเลสกระโดดหลบไปครับมีฟ็อกเข้าวาร์ปหนีครับเสร็จปุ๊บครับมีคนแข็งอยู่กลางวงนั่นคือบาสคุงพยายามจะหนีเลือดเหลือน้อยมากแต่โอกาสรอดไม่มีเป็นเอเลสเก็บบาสคุงและเหมือนจะพยายามไปต่อนะครับที่มังกรตรงนั้นครับ
อุ้ยเดอะบอลเลอร์ โอ้โห
Talon
พอเริ่มมีของก็เลยพยายามที่จะลอง contest ดูบ้างปรากฏว่าการจะลองปะทะกันครั้งแรกครับ เป็น Talon ที่ทำได้ดีกว่าครับ
มาทรงดีครับหลังจากเสียตัวแรกไปครับประคองไฟได้อย่างสุดยอด มาอีกแล้วทรงเดิม นะฮะไม่เปลี่ยนทรงเลยฮะลองทรงสูงมาเรื่อยๆ
ทรงนี้เขาเรียกว่ามหาชน
นึกว่าทรงมหาไทย
โอ้โหเก่าจัด
แต่ว่าเล่นแบบนี้ Talon จะเก่งนอกบ้านนะ
ครับ
แต่ว่าตอนขึ้นบ้านเนี่ย ฝั่งตรงข้ามตัวกันป้อมก็เยอะอยู่
แต่ก็ยังพอนะยังพอมีตัวโป๊กไงระยะไกล นะครับในการเล่นแล้วก็คุม timing ได้เหมือนที่เขาทำมาก่อนอันนี้ใช้สเก็ตกาวคุมเอานะครับ
จะบอกว่า Talon โอกาสแพ้น้อยมากเหรอ
ผมไม่ได้เป็นเจ้าของวลีนั้น
อ๋อ
ถ้าคุณอยู่ข้างๆผมจะไม่เป็นฝ่ายที่จะเอามาใช้
เฮ้ยแล้วดูไอ้ป๊อปโปไปเดินอ้อมด้านหลัง
โซนไงโซนสูง
แยบแยบต่อยแยบแยบ
โอ้โหเว็บล่างก็หลายครับการเงินห่างกันเล็กน้อยครับ
ป้อมกลางนี่คือรอเวลาแตกอะeArena
มานี่ไม่ถึงไม่มีใครอยู่ในพุ่มนั้น
รวบแบบมืดๆ ไม่มีใครกล้าเดินไปเช็คหน้าสูงนะฮะ
มืดแล้วนะครับเพราะตอนนี้รวบประมาณ2 ทุ่ม
โอ้สุดยอดเลย นะครับอีก5 นาทีนี้มืดของจริง และด้านขวาครับไปเจอหน้าบาสคุงครับดีฟ็อกเอ็นกับ
ทำไมครับ
NTNC นะครับและมีเคลียร์เวฟมาด้วย พอบอกว่าป้อมกลางรอเวลาแตกป้อมขวาแตกก่อน พูดอะไรตรงบ้างวะเนี่ย
ภาคตอนไฟนั่นแหละตรงที่สุดแล้ว
ตรงสุดแล้วแต่ข้างบนครับไอ้ป๊อกโปไปเจอตัวของลิกกี้ลิกกี้ไม่สู้ด้วยครับเรียกหมูพีกลับมาเหมือนกัน เฮ้ยและจังหวะนี้จะเล่นครับและโดนผลักไปครับตัวของเอเลสครับเกือบจะได้ครับบาสคุงแต่เอเลสยังไม่ตาย
โอ้ย ขาดนิดเดียวจริงๆครับดิเซนเกตหลบออกมาครับอีเรส
เมื่อกี้นี่เอามือทาบอกเลยฮะต้องรอดต้องรอดครับ
คือ
คนนะต้องรอด
ฝ่ายซ้ายรวบได้จริงแต่บาสคุงอะเห็นกำแพงนั้นแล้วโอ้โหไปขวาคนเดียวครับ damage ขัดนิดนึง
มาแล้วยิงไปไม่โดนครับและตรงนี้ครับเต๋าเขารวบใส่ไปครับมีคนหลงอยู่ตรงกลางกดแข็งพยายามจะยื้อครับและไอ้ฟอกโฟนะครับกระโดดเข้าไปกลางวงและ
อ้าวโดนดึง
NTC ตายไปก่อนเอเลสครับได้ยิงป้อมไหมได้ยิงป้อมอยู่นิดหน่อยครับและข้างหลังครับเต๋าครับรวบไปใส่ครับตรงนี้ป้อมเหลือ75ยังไม่แตกครับแต่ลิกกี้เข้ามารำเต็มวงใส่ตัวของไอ้ป๊อกโปไอ้ป๊อกโปเกือบตายแต่เอเลสยิงแม่นเก็บกบครับของเต๋าแซดไปได้
เอาอีเลส โอ้โห สุดท้ายนึกว่าจะสั่งเวยเป็นแค่ NTNC ครับแต่อีเลสครับกระสุนคมพอครับ เก็บเต๋าแซดคืนมาให้ทีมได้3-2ครับแต่ยังไม่แตกครับเทเทีย3
ตีนโคตรนานตายอยู่2 ตัว
โอ้โห NTNC เมื่อกี้เกือบรอดนะแต่โดนหมูพีดึงแม่นครับ หน้าบ้านหน้ามอ
นี่นะฮะขึ้นบ้านมาเกือบได้หนึ่งทาง ของแค่พยายามคือตอนนี้ป้อมเหลือแต่ซากแล้ว
ผมว่าเขาเดินตามหลังกันมาพากันไปจะไปสะกิด75นั้นแน่เลยนะ
เฮ้ย แล้วดูเอเลสใจมุ่งมั่นมากแต่เพื่อนบอกว่าใจเย็นเพื่อนเรามีตัวแท้งนะ
<laughs> เดี๋ยวเอ้ยแล้วตรงไหนก่อนอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยเอเลส โอ้โห เดินมาเพื่อนหวาดเสียวมาก แต่ดีฟ็อกไม่ได้อยู่กับเอเลสนะ
นั่นนี่ให้บอยโปที่แบบมีโมเมนตี้พิ้วๆหน่อยก็พยายามป่วนๆ เหมือนหมายมั่นปั้นมือจะไปเอา 75 กดดัน 75 ไว้
75 75งวดนี้ออก75นะฮะ
<laughs> ใช่ไหม75แล้วเมื่อกี้เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยและเต๋าจะรวบแล้วกด
ใสๆ
flicker รวบมาได้และคนหลงก็เป็นตรงนั้น NTC โดนเก็บจากลิกกี้นะครับโดนขยี้ไปอีกตัวและตรงนี้มีครับไอ้ป๊อกโปครับที่พยายามจะมา contest มาป้องกันครับหลังจากเสียเพื่อนไปแล้ว นะไอ้ป๊อกโปนะครับไอ้ป๊อตโป เอาแล้วมามั่วก่อนเลย เดินอ้อมมาเมื่อกี้
เปิดมังกรอีกครั้งหนึ่งเสีย NTC ไปอีกครั้งหนึ่งครับแล้วมาอีกแล้ว
เดินมาเห็นคนเยอะกว่าครับเต๋าพยายามจะรวบแต่เจอปาดจากไอ้ป๊อกครับ
ปาดของไอป๊อกถ้าต่อยของไอป๊อต
ใช่ใช่นะครับแล้วดูว่าไอ้ป๊อตต่อยครับเอเลสยิง
เล็งไม่ได้นะครับ
บอมหาเดี๋ยวเท่าไหร่ทีมงานฝากจับไปให้ดูหน่อยได้ไหมสงสัย
ผมว่าผมเห็นแวบๆตอนออกมาจากตรงนั้นนะ 75เดี๋ยวรอดู
75ใช่ไหม คือตอนนี้มันเหมือนป้อมปูนปลาสเตอร์แล้วอะ
พูดบัตเตอร์ด้วย
ข้างในกวงหมดแล้ว75 75
75นะ
เก่งไว้เลยเก่งไว้เลยมี7แน่ๆงวดนี้ และเต๋าครับไปปุ๊บ ไม่มี flicker นะยืดระยะตัวเองไม่ได้ครับและบาสคุงไปเจอตัวของไอ้ป๊อก และดึงครับโอ้ยจะเล่นกับไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกกระโดดหนีเลยครับส่วนไอ้ป๊อตครับแยกดันอยู่
ดึงมาแล้ว ไอป๊อตโปนี่ก็พยายามจะไปเอา75ขยับทีละนิดทีละนิดเลยอยู่ไหนนะเสียงเขียนคีบไปก่อน
เฮ้ย พยายามดึงให้เขาออกขวานะตัวเองจะไม่เอาดักสเลเยอร์ต่อแต่ติด debuff อยู่นะและเต๋ารอจังหวะรวบมาได้ครับและได้ดีฟ็อกด้วยครับและใช้สเก็ตกาววางไว้ตรงนี้ดีฟ็อกกำลังจะตายและเป็นหนุ่มพีที่เก็บดีฟ็อกได้และเป็น NTC ครับที่ไล่เข้าไปครับพยายามจะสวนครับจากคนที่พยายามจะแข็งครับแล้วเป็นหมูพีกับลิกกี้ครับไปขยี้ NTC ป้อมขวาแตกไปแล้วครับแล้วคลิปกำลังทะลุทะลวงเข้าไปแต่ไอ้ปอสโปนะเข้าไปกลางวงเต๋าครับพยายามจะรวบครับลิกกี้หาจังหวะพยายามจะยิงครับแต่เป็นเกรเบียลบินเก็บของไอ้ปอสไปได้และไอ้ป๊อกครับกับไอ้ป๊อตตอนนี้ไอ้ป๊อตตายแล้วเหลือแต่ไอ้ป๊อก
ไอป๊อตโป กราเบล โอ้โห เอาป้อมล่างเขาจาก 7-5 นั้นแต่ก็สังเวยแลกกันตรงนี้3-2 นะครับ แลกกันมาต่อหมัดในไฟครับ5-6 ครับหลังจากไม่มี action กันมานานพอสมควรครับ
เห็นนะเห็นว่าคลิปมันขยับนะเอเลสเห็นแล้ว
เอ๊ะ
ชาโดว์สเต็ปขึ้นมาข้างหน้า เอเลส เพื่อนบอกว่าอย่า เสี่ยงไปมากวันนี้เพราะอีกครึ่งนาทีน้องสเลเยอร์เกิด
เห็นพลังของการโถมของeArenaอยู่นะครับแหมโถมมาชีน่ากลัวจริงๆครับ เมื่อกี้หมูพีมีแข่งด้วยนะครับทำให้การเล่นของ Talon เสียจังหวะไปครับ
แม่นหนึ่งอุ้ยเสียงเหมือนโดนนะ แต่ไม่โดน แอบบาสฟุงนี่ครับหลังจากเสียป้อม 7-5 ไปฮะเอาป้อมด้านล่างคืน
ครับ
กอสเลเยอร์เกิดมาแล้วอุ้ยลิกกี้โดนยิง1เม็ด โอ้โห2 เม็ดแล้วเขาเห็นด้วยมีเซนติเนลอยู่ตรงนั้นครับว่าเลือดน้อยลิกกี้
ปาไป 2 เมตร วิ่งยาวเลยครับ
โอ้แล้วไม่มีใครกล้าไปเคลียร์เซนติเนลตรงนั้นด้วยฮะ เดี๋ยวต้องช่วยกัน wave clear เลยครับฝั่งของ eArena เอเลสขึ้นหน้าน่ากลัวมากและเห็นว่าเล่นมาตรงนี้รอจังหวะสวนกลับและเป็นตัวของเต๋าครับที่เก็บทับดาวเอเลสได้ครับและเสียดีฟ็อกไปด้วย
อ้าว เสีย 2ไปแล้วนะครับ
และเสีย 2ก่อนครับตรงก็อตสเลเยอร์เกิด
โอ้ยแล้วมีคลิปตรงกลางด้วย
แล้ววิ่งใส่เลยครับไม่เอาแล้วก็อตเกิดอะไรครับนี่ครับจะเอาจบครับeArena โอ้โหเหลือป๊อกกับป๊อตครับและ NTNC 3 คน แต่เอาชัวร์เอาก็อตสเลเยอร์ดีกว่า
อีแลนขึ้นไปเล่นอาร์ลากอด้วยแล้วอีแลนขึ้นไปเล่นพุ่มสูงแอลซ้ายนะครับ แล้วนี้สังเกตลงมาแล้วเขามีตัวช้อนรอหลังพุ่มด้วยครับเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหเขาซ้อนแบบผิดกฎหมายเลยอ่ะ
ซ้อน3ซ้อน4
ซ้อน5และได้ก็อสเลเยอร์ตามคาดถึงเข็มขัดวิ่งไล่แล้วตอนนี้ครับจะเข้าไปนะครับหาตัวของ Talon เฮ้ยกระโดดมายิงเลยลิกกี้ มีเอเลสเป็นไอดอลนี่
ทำไมครับ
กระโดดมันขึ้นหน้ายิง ตัวฝั่งข้ามยังเกิดไม่ครบ
อุ้ยเดินทางสายกลางเลย
ไม่ปล่อยขวาล่างด้วยนะ
แล้วตัว Talon อะเคลียร์กับก๊อตเหนื่อยด้วย
เอ๊ะผมมีความรู้สึก
ว่า
ว่าดีฟ็อกจะทำอะไรบางอย่างแต่ว่าคลิปมันติดหน้าบ้านแล้วนะ ไอปอต้องกลับมาก่อนนะ
ไม่ทันแล้วครับ
ใน NTC ก็ด้วยครับ ต้องการกำลังเสริมครับเคลียร์ก็อสเลเยอร์ตัวนี้ ต้องเคลียร์ให้ได้ก่อนก็อสเลเยอร์จะสกิดสิ่งก่อสร้างครับนี่ฮะตรงนี้เคลียร์รถมาได้แล้วก๊อตครับเบ่งหนึ่งทีโชว์ศักยภาพและเข้าไปกำลังจะกดครับแล้วรวบมาตรงนี้เลือดลดเร็วมากครับสำหรับ
โอ้โหโดนทอส อ้าว
NTC ครับเป็นลิกกี้ครับที่ไปขยี้ NTC และตอนนี้เป็นลิกกี้ขยี้ป้อมครับได้ tower มาตรงกลางและหมูพีและตุ้ยตะไลเข้าไปแต่ว่าเขายังมี
โอ ย
warp และกลับไปได้แต่ไอปอสโปครับไปเก็บหมูพีได้และตรงนี้สถานการณ์เปลี่ยนไหมเอเลสยังคงยิงครับและตอนนี้เอเลสครับยิงครับเคลียร์ตัวของเวนการ์ดไปก่อนครับนั่นคือสิ่งสำคัญไม่งั้นเขาดันเขาบัดและยิงเก็บลิกกี้ได้ครับในชีวิตแรกแต่มีกรอกเกิดอยู่
ยังอยู่ไอ้ป๊อกโป โอ้โหล่วงไป ยังกันได้ครับสำหรับทางด้านของ Talon
เหลือ 3-3 เท่ากันครับแต่ตอนนี้ต้องหนีกลับไปรีเลือดครับeArena
โอ้โห
อุ้ยแล้วเดินผ่านเห็นเกรเบียลแล้ว
เสียเดียซีไปก่อนตอนหน้าบ้านเลยนะครับแต่ว่ายังการ4คนได้ดีครับลิกกี้คูได้บิดไปแล้วเต็มๆด้วยนะครับเมื่อกี้นี้แต่ว่าปิดไม่ลงครับ สุดท้ายกระสุนนีเลสนี่แรงจัดเลยนะครับ
โอ้และเอเลสสติดีมากรู้ว่าการที่เวนการ์ดเข้าบ้านนี่แวบเดียวป้อมแตกแน่
ยิงครับ
เคลียร์ก่อนเลยครับ ถ้าไม่ติดว่าโดนเคลียร์เวนการ์ดนี่ไปเคลียร์คนต่อด้วยครับเอเลส ยังจบไม่ได้ครับeArena
มาดูนะครับเสียคนละทางแต่ว่า Talon เสียตรงกลางอีน่าเสียตรงข้ามนะครับ ฝั่งของก็อตสเลเยอร์นะครับเห็นไกลครับ18นาทีของเกมไปแล้วครับ เงินเป็น EA นำ 3,000 วัดกัน ในการตัดสินใจเลยครับ
คุณไหม
ว่า
ถามหม่อมแล้วคุณเกมยื้อแบบนี้
<laughs> วันนี้เกม 20-30 นาทีเยอะมากนะ โอ้ทะยานมาแล้ว
ยาวเอ้ยแล้วบินมาแล้วครับเกเรเบียลบินแบบอ้างว้าง
แล้วกรงหัวจุกนี่ เอะอะก็บินควิกควิกควิกอย่างเดียวเลยบินไวซะด้วย เอาล่ะครับแล้วตั้ง wave มาหน่อยครับทางด้านของอีรีน่า
โอ้แต่ดูดีฟอกตำแหน่งดีฟอกเดินขยับขยับ วาบวาบ
ประคองประคองให้ทาจิอยู่ครับ
มาไหมรอจังหวะวาบ
ลังเลลังเลกันอยู่ครับ
โอ้ยยิงโดนเกรเบียล เอเลสยังแม่นแต่โดนบัสคุงไม่ค่อยเจ็บมาก ไอ้ป๊อกโปด้านบนครับ
แต่ยีเลสอยู่เหลี่ยมแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เคลียร์สูงแล้วนะ เอเลสถ้าเขาหาเจอ เปิดเซนิเนลแล้วเอา
เขาจะเข้าบ้านแล้วนะ
เขาจะพุ่งเข้าบ้านฮะ
เขามากันหมดแล้วนะ
โอ้ยแล้วไอ้ป๊อตโปกระโด้ดเข้าไปครับถวายหมัดครับ1
โอ ย
skill ครับและเป็นตัวบาสคุงที่เก็บไอ้ป๊อตโปได้แต่ว่าตัวบาสคุงครับกำลังจะตายครับและโดนเก็บจากไอ้ป๊อตโปไปเหมือนกันครับ shutdown มาสวยครับแล้วดูครับยิงฝากไว้ที่ลิกกี้ครับ
โอ้ย แล้วดูสิ่งที่ข้างบนเขาทำไว้ดิครับ
นั่นนี่ฮะ ขีบบนโอ้โหแล้วป้อมแตกครับนี่ฮะขีบตีไว
โอ้โห
เอาเลยครับเสีย2ทางครับอีอารีนาและกอสเรเยอร์กำลังจะเกิดด้วยและไม่มีบาสคุงครับคนทำนะครับจังหวะของทีมอีอารีนาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อุ้ยจูบกันเลยเมื่อกี้นะครับระหว่างสิ่งที่มองไม่เห็นกับสิ่งที่มองเห็น
2,000 เมื่อกี้ต้องชมไอบรอนโปเลยครับทะยานเข้าไปก่อนแล้วกดแข็งหลบนี่คือทีเผลอเลยครับทิ้ง damage ให้เลยครับ
เอาแล้วตีแล้วครับถ้าตัวของ Talon ได้นะกอสเรเยอร์ตัวนี้
เฮ้ยเขามา
โอกาสแพ้น้อยมากเอาแล้วเดินมาให้มันลุ้นๆกันหน่อยและรวบที่เอเลสและเป็นเซนเอาสำคัญแต่ว่าฟิกเกอร์หลบได้ครับเอเลสยังจบไม่ลงและไม่ได้เปิดกอสเรเยอร์ต่อครับแล้ววาร์ปกลับบ้านไปแต่มีคนหลงอยู่กลางทาง NTC ตายเสร็จทุกมีเกาะเกิดครับแต่ว่ามีคนรอซ้ำครับหลับซ้ำที่ NTC แต่ว่าเกรเบียลว่าไปลุมอยู่กลางวงแต่ว่ากดแข็งเหมือนกันแล้ววิ่งสายไปยังไม่มีใครตายครับไฟนี้
โอ้ย เลือกที่จะปล่อยเพื่อนไว้เลนไกลนะครับแล้วจะลักไก่เปิดแล้วกาซาเคกาแต่ซาเคกาจังหวะแรกไม่ทันครับพอได้จังหวะ2เนี่ยการวางแล้ว NTC โผล่มาคือจังหวะที่เพื่อนลงหลุมกลับไปแล้วจะกลับมาอีกทีหนึ่งมันเป็นรอยต่อที่ NTC เลยต้องรับหยุดไปครับ
ถือว่าไม่โดนซ้ำครับ แล้วพอผมพูดโอกาสแพ้น้อยมากเหมือนเขาได้ยินอ่ะไม่เอาแล้วก็
เมื่อกี้นี้ก็ซาต้าบินใส่ตัวของเอลสูเลยนะครับ
NTC กับ โล่ล็อกพิงเฮ้ยเดินมุดมาแล้ว
โอ้แล้วดูเดินเอาคริสสิกพาเดินหานี่น่ากลัวจริงๆครับเพื่อเคลียร์เซนิเนลด้วยครับเออาน่าแต่ดูเออาน่าจะหาบุกก็จริง Talon ก็วิ่งหนีครับ ใช้การ
และดัน
control map ครับ
คีบขวาทิ้งไว้ครับโอ้ NTC กับไอปอโป ดันลึกไว้มากๆครับต้องส่งบัสคุงไปเคลียร์และบัสคุงโผล่เมื่อไหร่ Talon น่าจะหุบไปที่กอสเตรเยอร์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วโผล่แล้วโอบล้อม หาแมปไหมแล้วซาต้าอยู่ตรงนั้น
ซาต้าไอป๊อตโปไอป๊อกบอกว่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่อยากได้ครับอยากได้อิซิกี้มากๆ
อ้าว แล้วกาเบียวพุ่งแล้วไงเมื่อกี้นี้หรือเปล่า ทัดอะไรไปเอามันยังมีอันติอยู่ตรงนี้
พุ่งทีเดียวมันแป๊บเดียวโหลดเสร็จฮะ อย่าพุ่งเพลินก็พอ
เฮ้ยปิดหลัง
เต๋า เฮ้ยปิดหลังแล้วมาแล้วทั้งแก๊งคีเบเกอร์มาขวางกบครับและลิกกี้กดคุไดบิดพยายามจะหนีแต่ว่าโดนผลักครับด้วยโฮลี่ไลท์ครับและติดกำแพงกดแข็งพยายามจะตัวรอดชาโดเซปครับหลบไปแต่มีครับเอเลสยิงมาเหมือนติดเคียวแต่ว่าชัตดาวจากตัว
อ้าว
NTC เก็บลิกกี้ได้อยู่
โอ้ยทีอยู่
และตัวของบาสคุงครับยังยื้อครับตรงนี้ยิงไปครับโดนด้วย
เอาโดนโอ้โหลอดช่อง
3,900 ครับอยู่กัน3คนยังโดนเกรเบียล
ดีว่ามีเกาะเกิดครับโอ้โห
โอ้หน้าเบี้ยวเลยเมื่อกี้ครับแล้วไปเปิดกอสเลเยอร์แล้วครับแบบ full team ครับ Talon
แล้วเมื่อกี้นี่คือพยายามจะออกจากเหลี่ยมไอ้มุมหลุมคีปแคมป์นั้นแต่ว่ามันแน่แนบกันก็จะออกมาได้ครับ Talon เล็งจังหวะพยายามจะเปิดมาแล้ว
และเดินมาแล้วครับรวบมาได้เอเลสกด
นักเหลี่ยมนี้
flicker ยังมี flicker อยู่และคนตายครับกลายเป็นตัวของบาสคุงครับที่หลงอยู่กลางทางครับและพยายามจะเก็บเอเลสที่ได้แต่ไม่สำเร็จครับแต่ว่าคลิปกำลังจะเข้าบ้านตอนนี้อีริน่าต้องกลับก่อนครับแต่ในขณะที่ Talon ไม่ปล่อยให้เต๋ากลับง่ายๆครับและตายไป1ตัวและกบอยู่ตรงนั้นจบแน่ๆเอาเลยฮะเหลือ2คนในการกันบ้านครับอีริน่าจะมีปาฏิหาริย์สำหรับเขาหรือเปล่าตีบ้านแทงตีบ้านครับอ้าวเรียกเจนนุ่นโบมาที่เลนกลางแต่ว่าจะถึงครับ
โอ้โห แทง ตี ลิกกี้กำลังจะเกิดครับ
ตัวของเจนนุ่นโบไหมลิกกี้เกิดมาแล้วนะครับและเล็ง
คีบขวาก็มี
ปุ๊บยังยิงโดนโอ้โหเนี่ยล็อกหัวลิกกี้ไว้หรือเปล่าครับเอเลสมาดูตรงนี้
3-5 ครับ
นะครับเจนนุ่นโบยังไม่โผล่ครับโอ้ยแล้วหมูพีครับดึงไปเบสเลตออฟซับมิชชั่นเลือดเหลือน้อยมากๆและเป็นตัว NTC เก็บลิกกี้มาได้ครับและหมูพีเลือดน้อยตายก็จริงแต่มีก่อเกิดแต่เกิดมาคนเดียวทำอะไรไม่ได้ไม่มีใครเหลือครับและเป็นชัยชนะเกมแรกของ Talon
พวกเขาทำได้ครับ